โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เกม ชื่อว่า Survival on Raft นะครับหรือว่าเกมปลาฉลามนั่นเองนะครับ ก็ เปิดมาก็อยู่บนเครื่องบินเลยนะครับเอาเป็น cutscene ที่ตัวละครหนึ่งนะครับได้ตกไปในทะเลสาบ อันกว้างใหญ่นะครับผม ทะเลสาบก็ เป็น ที่อันตรายที่สุดนะครับผมนะครับในแผนที่นะ อันนี้ก็ ลูกนะครับลูก ลูกผู้หญิงผู้ชายวะของผู้ชาย นะครับแต่เกมนี้ครับผมจะออกตามหาลูก นะครับออกตามหาลูกชายแหละ นะก็ อืม นึกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม ไปดู ต่อเนื่องเลยดีกว่าเนาะ โอเค รัดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ อืมอะไรฟาดหน้า ผมยังงงนะคืออ่ะมันมีเครื่องบนเครื่องใช่ไหมแล้วฝั่งมันพัง มันบินต่อได้ไงเออนี่ผมงง ตกน้ำครับ ดังสนั่นปัตภีมาก นะครับผมเป็นนี้แรกเปิดตัวอย่างอลังการนะครับ อืม มันจะเหมือนนานี่เหรอวะ เหมือนเกมแบบคนป่าเออ เนี่ยมันก็ตื่นมันตามหาลูกอะอะไร มันวนเดินในป่าแล้วก็แบบ คนป่าเยอะมากๆพวกปีศาจ อะไรเยอะนะครับผม ก็ โอเคตอนนี้อยู่ในหน้าเกมแล้ว นะ ตอนนี้ก็ นะครับ ตามที่มันบอกนะครับ อืม โอเค ถ้าเสียงเบาก็ ผมก็ไปเพิ่ม เสียงในคลิปนะครับ ก็เกมนี้ครับวิธีการคราฟวิธีการหาของก็ หาของก็เอาไอ้ตะขอเนี่ยนะครับตะขอนี่เนี่ย ไปเกี่ยวนะครับตะขอที่มันให้มาครั้งแรกอ่ะแค่กดไปตรงตะขอแล้วก็โยนให้ ให้ตรงกล่องอะครับ แล้วก็กดดึงมา แล้วกดมือนะครับกดเก็บวิธีการเช็คกระเป๋าก็กดไปที่กระเป๋านะครับ อ่าแล้วก็จะมีสล็อตให้เราดูนะครับว่า เรามีอะไรบ้าง นะครับ อืม แล้วก็วิธีการคราฟของก็นี่ครับ ขอคราฟอะไรมันมันจะบอกนะครับว่า ต้องใช้ เหล็กต้องใช้เชือกอะไรมากมายนะครับ ก็ตามที่มันต้องการอะนะครับเชือกนี้คือเราจำเป็นนะครับเราก็คราฟไป นะก็ เราจำเป็นเยอะนะครับเชือก กดเก็บมาครับ อี พี แรก ก็กดไปครับ อืม น่าห่วงนะครับว่าเกมนี้มาเล่นออนไลน์ได้นะครับ ไม่ออนไลน์ได้ แต่ผมเล่นคนเดียวนะครับเพราะว่าเล่นออนไลน์เมื่อไหร่อ่ะผมจะ ยังไงอ่ะ คือมัน ไม่รู้ต้องเป็นโทรศัพท์ผมหรือเปล่าที่แบบเวลาอัดคลิปกับคนอื่นอ่ะ อัดคลิปกับแฟน คือผมก็เคยอัดนะคลิปกับแฟนอ่ะ แต่มันไม่ติดเสียงพูด ไม่ติดเสียงอะไรเลยไงใช่แล้วผมก็ จะอัดดีไหมว่า ผมผมเลยต้องออกออก ออกมา แยกอัดคนเดียวนะครับ ประมาณนี้แหละ อืม แต่ถ้าเสียง ดังอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ นะก็ ตอนนี้ผมก็เริ่มกลับมาทำยูทูบแบบ เริ่มกลับมาทำแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครมาชมคลิปนี้ก็คือฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจผมนิดนึง นะครับ นะ ขอนิดนึงนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ก็ได้ ผมแบบ ใครเป็นกำลังใจทำคลิปอะนะครับ อืม โอเค วิธีการสร้างของก็ กดที่ขวดนะครับ จะขยายออกมานิดนึง นะครับ ขยายออกมาเราก็จะได้ที่วางอะไรนะครับ อืม โอเค ทั้งติดทั้งติดอะไรไม่รู้เยอะมากมายครับ ผ่าโคตรแม่น เก็บมา แม่นนะครับ ปลาแม่น เกมนี้มันก็จะมีเกาะนะครับ แล้วแต่เราจะลอยไปตรงไหนนะครับ เกมนี้ก็มีปลาฉลามนะครับ ก็ชื่อว่า Survival อ่ะ มันมีอยู่แล้วครับ ฉลามนะ ไม่ต้องห่วงผมก็มา ก็เตรียมหอกไว้ครับ อืม เตรียมหอกไว้ดีกว่า ปลอดภัยสุดนะ ถ้ามีฉลามมาเราก็ได้เอาหอก ทิ่มนะครับ ก็ปลาฉลามที่เป็น อันตรายที่สุดในเกม raft แล้วนะครับ ลงเลย อ๋อ เอาไป ไม่ถึง โอเค โอเคเอามา นี่พอนะครับ แล้วก็เก็บพวกไม้มา พวกกล่องอะ พวกถังอะ คือมันจะได้ ไม่ค่อยได้ใบไม้นะครับ แต่พวกกล่องไม้อะ โอกาสได้ใบไม้โอกาสสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง โอกาสได้มันนะครับ ใบไม้ ใบไม้จำเป็นนะครับ จำเป็นจริง ปีไม่โดนว่ะ ใบไม้ถ้าเราเราเชือกหมดเราก็คราฟครับ ใช่แล้วครับ ก็จะ ทำเป็น ที่ ต้มน้ำ มาหนึ่ง นะครับ อันนี้คือขวานหรือถอนนะครับ ก็จะคราฟที่ทำอาหารมา อันหนึ่ง นะครับทำอันหนึ่ง จะปาไป ไม่โดน เจ็บโอเคได้ละ ไม้อะคือมันจะได้พวกใบไม้จะได้พวกในกล่องนะครับ ถ้าพวกของที่แบบยังไง เนี่ยได้ทีละสามทีละสองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะได้นะครับ ใบไม้นะ ได้สี่ ส่วนไหนะ แต่ว่าโอกาสได้ไหมมีอยู่แค่ศูนย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งจะได้ นะ อืม เห็นไหม ผมปาได้แบบตะปูอ่ะ ใช่คือมันได้ตะปูส่วนใหญ่เยอะ ตะปูผมยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ก็ ยังไม่ใช้ก็ผมก็น่าจะ ยังไม่เก็บอ่ะนะครับ ก็ถ้าใครจะดาวน์โหลดก็ผมจะไป ลิงก์เกมไว้ใต้ล่างคลิปนะครับไปดาวน์โหลดกันได้ นะครับหรือพิมพ์ชื่อเกมตาม ช่องก็ได้นะครับ อืม มาไป วิธีปาให้ไกลขึ้นก็ กดกระโดดทีนึงครับ อ่าแล้วเราจะมาคราฟเชือก แล้วก็คันเบ็ดนี่ครับนี่คันเบ็ด เราคราฟแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ไปกดผิด คันเบ็ดเราคราฟแล้วใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ อันนะ คันเบ็ดมาหนึ่งอันนะครับ นี่ถังน้ำ แล้วก็ แก้วน้ำ นะครับ ไม่เอามา กดที่ถังน้ำแล้วก็ตักน้ำครับ ตรงนี้ กดที่น้ำใส่ มา วิธีก่อไฟทุกคนก็จะรู้นะครับต้องมีเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงก็คือไม้นะครับกดเอาไม้มาใส่ตรงช่องสล็อต แล้วก็กดไม้ใส่ไป แล้วก็เอาแก้วน้ำใส่ไปอ่าคือมันก็จะเผา ของให้เรานะครับ ถ้าผมใช้ครับอันนี้กดโยนแล้วก็กระโดด คือมันจะปาได้ไกลขึ้นนิดหนึ่งมั้ง นะครับ เห็นไหมได้ไกลขึ้น ผมต้องการเชือก ไม่ถึงนะครับ อันไหนไม่ถึงก็อย่าไปฝืนโยนนะครับมันไม่ถึงอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวผมจะต่อขยายนิดนึง คือตรงนี้มันแคบนะครับตรงนี้มันแคบเฮ้ย อันนี้ผ้า ไม่ใช่ใบไม้เออ ใบไม้ หรือไฟเบอร์นั่นเองนะครับ เอาพัง คือมันมีเกียรติพังครับคือสามหลอดนะ ถึงนะ คือเกียรติพังก็คือสามหลอดนะครับ จะพังตอนไหนก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมผมปาหลายกล่องแล้ว ใบไม้แทบไม่ได้ไอ้พวกกล่องไหนะ ไอ้พวกกล่องไม้อะใบไม้ ใบไม้จะได้ นะครับใบไม้มันจะได้ พวกกล่องไม้อะ ปาไม่โดน ปาไม่โดน อืม อืมแต่มาส่วนใหญ่มันจะได้กับ กล่องนะครับ กล่องก็ส่วนใหญ่ได้นะ ส่วนผ้าเราก็เกี่ยวเก็บก็ได้นะเนี่ยนะ ไม่ถึงวะ เนี่ยถึงได้ ครับผมใช้วิธีกระโดดไง นี่คือคือผ้านะ ก็ ยังไงไม่รู้นะครับ ยังไงไม่รู้ <laughs> อืม อัดมาสิบสองนาทีแล้วนะครับ ไม่ถึง จับนะ ผมคาบเลยกัน เดี๋ยวฉลามมาแทะ นี่คือเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำครัวนะครับ โอเค แล้วก็จะมาเกี่ยวเอากองครับ เกี่ยวมา จะต่อเป็นทุกแต่ละ อี พี อี พี นะครับ Free Fire เรามาอัปเดตนะครับ อัปเดตวันที่หนึ่งวันที่สามสิบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับจะอัปเดตวันไหน วันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะ อัปเดตใหม่นี่คือโนโคโนโดน nerf ปืนก็โดน nerf เหมือนกันนะ พวก เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะไรอะ เห็นคนใช้เยอะมั้งเลยเก็บ nerf แบบ nerf ลง ครับพวก สิ่งของก่อสร้างมันก็จะปลดล็อกทีละเลเวลของเราที่เราได้มานะ อืม ส่วนเราถ้าอยากเล่นเล่นๆเราก็ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ส่วนผมก็เล่นคนเดียวเนาะ คือ อือหือ อ๋อเสียงเกมไม่ได้ยินเนาะ ใครรู้วิธีแก้ก็ ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ อืม ช่วยบอกกันหน่อย ไม่เสียงเกมไม่ได้ยินนั่นแหละ เกมไม่ได้ยินเสียงพูดก็ไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยินทั้งคู่อะนะ ขอผมไปดูใน YouTube ก็คือของให้โหลดอีกแอปหนึ่งมาช่วย แต่ผมก็กลัวแบบ โหลดสองแอปมาช่วย แล้วมันจะกินพื้นที่รองไง ไอ้ผมก็ไม่ ไม่อยากลองนะครับ ครับ เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้หมดนะครับ เมื่อผมอัดคลิปแม่งไฟล์มันชอบแตกออกจากกันเว้ย ผมก็ไม่รู้คือมันมัน แตกมาทำไม อืม ผมก็ไม่รู้นะคือมันแตกมาทำไม มันขี้เกียจไม่รู้ จู่ๆก็แตกไฟล์ให้ ผมก็ยังงง นะครับ เอออาหารในเกมนี้สำคัญนะครับพยายามจะตายนะ คือถ้าเรามีอาหารน้อย น้ำน้อยก็ กินน้ำ ขวดหนึ่งครับ มันจะเพิ่มแค่ สามสิบนะครับ สามสิบ พี่โอ อ่าผมก็มี Discord ด้วยนะครับอ่าผมมี Discord แล้วก็ มีดิส ผมยังไม่ทำดิสช่องนะครับยังไม่ทำดิสของช่องเนาะ ก็ถ้าทำก็ รอดูกันได้เลยครับอืม มันกันแน่นอนนะครับ อืม โอเคแล้วก็ ข้ามมาอันจะพังละ เราจะพังแล้วนะ ต่อเติมนิดนึง ต่อเติมนิดนึง ก็ไม้ก็หมด เปล่าใบไม้หมดนะครับ เชือกหมดนั่นแหละ ไม่โดน ประมาณยี่สิบนาทีพอเนาะ ไม่ถึงยี่สิบเนาะผมก็จะไปละ เพราะผมมี งานบ้านต้องทำนะครับ ใช่มีงานบ้านต้องทำอีก ก็จะยุ่ง มากเลยนะครับ ส่วนคลิปผมก็จะ เว้นเวลาอัดนี่แหละนะครับ แล้วก็ จะทุกวันนั่นแหละนะครับอัดประมาณ เกือบ บ่ายสองเนาะ ก็ประมาณบ่ายสองก็ผมก็จะลงแล้ว ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวมา โอเคครับมาแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ผม ไปดูธุระนิดหนึ่งนะครับโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ไว้พบใหม่คลิปหน้าครับใครชอบใจ วิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ได้ชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปนะครับผม ครับวันนี้พบใหม่พีหน้าครับ ขอบคุณครับผม บายครับ